พันธุ์ผักก็ซื้อมาแล้วบัดนี้ เราสิมาปลูกผักกินกัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักกาดจ้อนเด้นี่ผักผักกาดจ้อนว่าซั่นผักกาดจ้อน อันนี้เป็นเม็ดพันธุ์ของหอมป้อมหรือผักชีไทย อันนี้คือเม็ดพันธุ์ของผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก
ลังนี้เป็นลังที่เราเตรียมดินไว้สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ
ตรงนั้นก็จะเป็นที่ปลูกหอมกัน สิปลูกต้นหอมของเราเด้ค่ะนี่ เม็ดพันธุ์ที่เราเตรียมมานี่ล่ะ มาไปเตรียมกัน เอาดินใส่มาก่อนนี่ฝนตกห่ำมาพอดีเลย เอาบัดนี้ เตรียมมาอีกแล้วเด้บัดนี้เราฮะ เตรียมมา ตัวนี้คือผักผักหอมป้อมหรือว่าผักชีไทยนี่เราสิแกะออก แล้วก็แช่น้ำล้างน้ำก่อน ปกติเขาจะต้องเอาแช่น้ำหนึ่งคืนนี่นี่ แต่เราบ่เอาแช่น้ำหนึ่งคืนเราสิล้างแล้วเราสิเอาไปลงเลยค่ะนี่เราสิไปปลูกเลยค่ะนี่อันนี้คือเม็ดผักหอมป้อมเราบ่ได้ปลูกทั้งเบิดเราจะปลูกเป็นส่วนไปเราก็จะปลูกอันบางส่วนไปเอา อันปลูกหลายมันเกิดหลายมันกินบ่ทันนี่เราก็จะเอาไปลงไปลงแปลงผักเลยบัดนี้ตัวนี้นะคะ มาบัดนี้เราก็เตรียมไว้หม้องนี้แล้วนี่ แต่ว่าเราสิเอาใส่ส่วนเดียวนึงเด้เราสิใส่ส่วนเดียวในการปลูกผักหอมป้อมเพราะว่าเราเตรียมดินไว้เมื่อวานนี้ เตรียมดินไว้แล้วเมื่อวานเราสิใส่ส่วนเดียวนี้ล่ะ ส่วนเราสิปลูกเราก็จะหว่านเม็ดผักลงไปจั่งซี้ล่ะหว่านลงไปเลยค่ะ เป็นส่วนเป็นส่วนไป เป็นส่วนของผัก เพราะนั้นมันก็รดน้ำง่ายเอาผักกาดกระจ่อนมาปลูกผักอีตู่ก่อนเนาะ มาปลูกเอาบัดตอนนี้เราก็สิมาเตรียม เตรียมอันแปลงรับปลูกผักผักอันแมงลักใบแมงลักหรือผักอีตู่เราจะใส่มุมนี้ ส่วนตรงกลางเราสิปลูกผักผักกาดผักกาดตรงตรงกลางเราสิปลูกผักกาดไปเอาในผักมาปลูกกันบัดนี้เราอันนี้จะเป็นในผักอีตู่เราสิเอาลงเบิดเลย ตัวนี้นะเราจะเอาลงเบิดเนี่ยเปิดออกมาเบิ่งก่อนว่ามีเม็ดหลายบ่หลายอยู่นี่ แต่ว่าเราก็จะไปหว่านเบิดเลย ไปไปหว่านกันเลยเฮา อ่ะตรงนั้นก็จะเป็นผัก ผักอีตู่ที่เฮาเตรียมไว้ล่ะเห็นบ่นี่ตรงนี้เฮาก็จะหว่านตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวเขาก็เกิด หว่านหน้าฝนแล้ว หว่าน หว่านไว้จั่งซี้ล่ะเดี๋ยวก็เกิดเอง อืมส่วนตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้คือผักกาดจ้อนเฮาบ่ปลูกทั้งเบิดเฮาสิปลูกส่วนส่วนหนึ่ง มันก็จะปลูกส่วนเดียวตัวนี้ ผักกาดจ้อน ตามที่เฮาว่าไว้แล้วเนาะเฮาแบ่งส่วนนั้นส่วนนั้นคือผักผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักตรงนี้เฮาสิปลูกผักกาดจ้อนตรงนี้เฮาเป็นปลูกผักอันหอมป้อมละหอมป้อมละอันนี้ปลูกพอได้เก็บกินในเฮาซ้ำนี้พอเฮาก็หว่านลงเลย หว่านซ้ำนี่ล่ะ หว่านพอแต่ได้กินอันเก็บกินแต่ละเทื่อซื่อๆ นี่แล้วเฮามาเบิ่งผล นี่หว่านเรียบร้อยแล้วเฮาเฮาแบ่งแปลงนี้เป็นสามแปลงเป็นสามล็อกแปลงนี้เป็นสามล็อก ล็อกที่หนึ่งที่เห็นนี่เห็นบ่คะนี่ นี่คือผักหอมป้อมตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดกระจ้อนตรงนั้นก็จะเป็น อันผักต้นแมงลักหรือผักอีตู่เฮาเฮาสิพามาอัปเดตว่าตอนเฮาเกิดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปการปลูกผักสวนครัวไว้กินเฮา ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อเบิ่งเด้อค่ะนี่ นี่คือผักหอมป้อมที่เฮาลงไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นผักกาดจ้อนตรงนี้เม็ดมันดำมองบ่เห็นดอกส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักผักอีตู่หรือใบแมงลัก เม็ดมันก็มองบ่เห็นมันลงดินแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นคลิปที่อัปเดตการเกิดของต้นหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ